ทำสามสิ่งนี้ถ้าคุณอยากรวย เงินจะวิ่งเข้าหาคนที่คู่ควร ข้อที่หนึ่งทำเงิน ถ้าคุณลงมือทำอะไรบางอย่าง ในการทำเงินหรือการทำงาน คุณจะรู้สึกว่าคุณน่ะคู่ควร ข้อที่สองเก็บเงิน คุณต้องรู้จักเก็บเงิน เพราะหนึ่งคุณสมบัติหนึ่งพฤติกรรม คนที่เขารวยอยู่แล้ว ตั้งแต่ต้นหรือคนที่สร้างตัวขึ้นมาแล้วรวย แบบมั่นคง และการเงินเขาก็เสถียรด้วย เขามีคุณสมบัติของการเก็บเงินเนี่ยแหละค่ะ ตอนนี้คุณยังเดือนชนเดือนอยู่ใช่ไหม หรือว่ารวยขึ้นไปชั่วคราวแล้วก็ล่วงลงมาอีก และชีวิตก็วนลูปแต่อยู่อย่างนี้ค่ะ เพราะคุณไม่ได้ปลูกฝังนิสัยการเก็บเงิน และนี่คือเป็นนิสัยเศรษฐีหนึ่งในนิสัยที่คุณต้องมีนะคะ ข้อที่สามค่ะทำให้เงินเติบโต เงินเติบโตในยุคนี้ก็คือการลงทุนค่ะ ถ้าคุณทำสามข้อนี้แล้ว คุณก็จะเป็นคนที่คู่ควรกับเงินจำนวนมาก